ครับขณะนี้ก็เวลาจะสิบแปดนาฬิกาแล้วครับนี่เป็นการแข่งขันซ้อมฟุตบอลระหว่างทีม ตำรวจครับกับทีมทหารอืม โปลิสกับอาร์มี่นะครับนี่เสื้อสีส้มก็เป็นทีมทหารนี่
โอ้ใจใจใจสวยใจสวยแล้ว
ครับก็มีแต่คนหนุ่มนะครับ รุ่นประชาชนรุ่นโอเพ่นเลยนะครับนี่ โดยเฉพาะเสื้อแดงตำรวจนี่ สองปีที่แล้วนี่ยังเป็นนักเตะทีม มัธยมหรือว่าทีมมหาลัย ความเก่งก็ยังเหลือเยอะ นี่นี่นี่ส่วนวรเชษฐ์จะห้าสิบแล้วดูลีลานี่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 อายุแก่แรงดีรูปหล่อด้วยเจ้าวรเชษฐ์นี่ ออกจากบ้านไปนี่เมียห่วงมากเพราะรูปหล่อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องไทยบ็อกซิ่งลูกเจ้าแม่สองนาง ดูครับลีลาหมายเลขเก้าไม่ธรรมดาเลยครับดูครับดูครับลีลานี่แม่ โดยเฉพาะตำรวจที่เตะบอลเก่งที่สุดก็ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ส่วนทหารที่เตะฟุตบอลเก่งที่สุดก็คือบัวขาวปอประมุข เพราะว่าบัวขาวนี่ถือว่าเป็นนักฟุตบอลอาชีพเลยนะครับ นักมวยที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพมีหกคนนะครับ ก็มีสุดสาคร แสนชัย บัวขาว แล้วอีกสองคนผมจำไม่ได้อ้าโอ้โห ทีม ทหารนะครับทีมอาร์มี่นะครับอาร์มี่ยูไนเต็ด
เมมึงยิงเขาวะ
ยิงเข้านะครับ
บ้ากูได้เบิ้งแหม
สวยเลยนะครับ ครับทหารที่เตะบอลเก่งก็บัวขาวปอประมุข ตำรวจที่เตะบอลเก่งก็เกียรติศักดิ์ ทหารเรือเตะบอลเก่งก็ปิยพงษ์ผิวอ่อน
นั่งก็ได้สัก ไปรถ เอาเลยครับ
เป็นการซ้อมออกกำลังกายนะครับใครเลี้ยงผ่านก็ไม่ต้องไปขัดขากันเดี๋ยวมันจะเป็นหนี้บาปกรรมนะครับ หนี้บาปกรรมก็คือทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บเป็นบาปเป็นกรรม หนี้บุญคุณกับหนี้บาปกรรมไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นแบบมีน้ำใจอืม โอ้โหนี่เจ้าวรเชษฐ์บังนะครับนี่ นี่ห้าสิบห้าสิบต้องลดลงเลยนะครับมันอันตราย นี่นักฟุตบอลเนี่ยมันปะทะกันนะครับ เอ็นฉีกครับ ขาหักมีมาเยอะ ทักษะไม่ธรรมดานะครับนี่โดยเฉพาะตำรวจคนนี้ดูครับหลับตา โอ้โหโอ้แม่ส่งกันสามสี่ชิ่งนะครับมันบางไปนะครับโอ้ ตอนนี้ทหาร อาร์มี่ยูไนเต็ด อาร์มี่นี่ดูลีลา เอาเอานี่ห้าสิบแล้วนะครับนี่ผู้หมวดหลับตาผู้หมวดจิ้มอืม โอ้สารวัตร <laughs> เออถอดเสื้อออกมีแต่ซิกแพคนะครับนี่ตัวเล็กๆนี่นี่ยังกับแสนชัยนะครับนี่ เอาดูหมายเลขเก้าจะเหยียบอืมไม่ทันนะครับนี่ โดยเฉพาะนักฟุตบอลไทยที่ไปได้แชมป์ในญี่ปุ่นก็คือเจ้าอุ้มธีราทรนะครับ อ่า ส่วนฟุตซอลก็สุภวุฒิ ครับไปได้แชมป์ในญี่ปุ่นส่วนวอลเลย์บอลก็ ทัดดาวนึกแจ้งจากร้อยเอ็ด ครับนักมวยที่ไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพก็มีหกคน ก็มีแสนชัยบัวขาวสุดสาคร แล้วก็ สุชาวนุชนุ่มนะครับหรือว่ากบน้อยสสกุลพันธ์ ไม่แน่นะครับในอนาคตนี่ฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารทุนนี้อาจจะไปติดทีมชาตินะครับโอ้ยดูลีลาลีลาโอ้โหสารวัตรแม่ หลอกทั้งคู่ต่อสู้หลอกตัวเองครับหมายเลขยี่สิบห้านี่ นี่ เออเห็นท่านย้ายมาใหม่ๆนี่ผมก็งงอยู่ว่าท่านเป็นใครทำไมเตะบอลเก่งนะครับเสียเพียวเลยดึงมาเซ็นสัญญาเข้าทีมเลยทีม ยามเย็น ยิงโอ้ย โอ้โอ้โอ้เอาโชคดีนะครับ ถ้าเป็นประตูใหญ่สิบเอ็ดคนนี่เข้าเสียบ หลังคาเลยนะครับลูกนี้นี่ ซ้อมเรื่อยๆนะครับ ในอนาคตนี่ไม่แน่นะครับฟุตบอลชายไทยสิบเอ็ดคนอาจจะได้ไปบอลโลก ตอนนี้นี่ประเทศไทยเราฟุตบอลหญิงก็ได้ไปฟุตบอลโลกแล้วนะครับ ฟุตบอลคนตาบอดเราก็ได้ไปฟุตบอลโลกแล้ว ฟุตบอลชายเดี่ยวไทยได้แชมป์โลกเลยนะครับพงศารอดทนนี่เป็นฟุตบอลชายเดี่ยวเก่งที่สุดในโลก เรายังไม่ได้ไปแต่ฟุตบอลสิบเอ็ดคนผู้ชายนี่แหละ ผู้หญิง ขนาดไม่มีลีกผู้หญิงนะครับผู้หญิงเรายังได้ไปนะครับ ผู้ชายเราต้องพัฒนานะครับฟุตบอลสิบเอ็ดคนนี่
บีบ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 พุ่งบีบ บีบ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 
เอาหมายเลขตรงกรอบโอ้โห
บีบเลยบีบเลย
ดูนะครับหัวออกมานะครับดูสารวัตรครับหมายเลขห้ายี่สิบห้านะครับดูโอ้โหอายุห้าสิบแล้วครับ ผมนึกว่าเหรียญชัยศรีหาวงศ์นะครับนี่ความเร็วร้อยเมตรนี่อืม สิบวินาทีเศษร้อยเมตร ดูครับนี่แหละคือคนใจรักกีฬานะครับนี่มืดก็เตะนะครับนี่ อืม อ่านี่หมายเลขสี่สิบห้าของอาร์มี่ยูไนเต็ด นี่นี่นี่ติดโอ้โห จะเชื่อครับแรงไปนิดหนึ่งนะครับอืม เอาครับหมายเลขสิบเอ็ดนี่นี่ตัวจวดเลยของตำรวจเลยล่ะนี่ เอาดูดูสูสีนะครับสิบเก้ารองนะครับคู่นี้นะครับความไวนะครับ อือ หมายเลขยี่สิบสี่ของทหารนี่ก็ใช่ย่อยนะครับนี่ แต่วิ่งเร็วเฉยๆเตะบอลไม่เก่งก็มีนะครับอย่างยูเซนโบกนี่ ไปทดสอบแล้วนี่วิ่งเร็วเฉยๆนะครับเวลาได้ลูกฟุตบอลจะไม่เร็วนะครับ บางคนวิ่งไม่เร็วแต่ได้บอลแล้วจะเลี้ยงเร็ว ทักษะมันไม่เหมือนกัน เอาเอา อืมมันไม่ตวัดลงนะครับมันไม่ฮุกเลยครับ ครับในอนาคตอันใกล้นี้นี่ผมก็บอกปลัดสมนึกอยู่ครับให้ติดหลอดไฟอืม แต่ปลัดสมนึกว่าทำวิจารณ์แล้วชาวบ้านเขาเรียกเอาถนนนะครับ โดยเฉพาะสนามอบตแห่งนี้นะครับมีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรนะครับนี่ พูดง่ายๆว่าสูงที่สุดในโพนพิสัยก็คือจุดนี้แหละ เอาดูครับไปเลยครับเข้ามาคนเดียวอือหือโอ้โหดูดูดูมีเวลามีเวลา
ล้มไม่เป็นท่า
อ่า ถ้ากล้ามเนื้อข้อเท้าไม่ดีนี่เอ็นพลิกได้เลยนะครับนี่
โอ้เพิ่นอุตส่าห์หยุดให้ยังบ่เอาเพิ่นอยู่วะ
อ่านี่เจ้าเชียดเจ้าเชียด โดยเฉพาะเสียเพียวก็จิตอาสาของแท้เลยนะครับนี่เออ ถ้าเพื่อนเยอะแกไม่เตะเลยก็ได้นะครับนี่จริงๆแกก็อยากเตะแต่แกเป็นผู้เสียสละดูโอ้โห ใกล้เคียงเลยนะครับอื นี่แหละเจ้าวรเชษฐ์นี่ โดยเฉพาะสมชายบอลชายเดี่ยวนี่ชนะมาหมดนี่ไม่ชนะแต่เจ้าวรเชษฐ์คนนี้แหละเก่งมาก <laughs> เดี๋ยววันหน้าจะไปเดี่ยวใหม่นะวรเชษฐ์ <laughs> จะหาคนไปสู้กับพงศรอดทน แชมป์ฟุตบอลแชมป์โลกฟุตบอลชายเดี่ยวครับคือคนไทยนะครับ
ปล่อยออกไปผู้เดียวบีบมา
คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องไทยบ็อกซิ่งลูกเจ้าแม่สองนางนะครับ ในอนาคตเราโอ้สารวัตรได้ก้มหน้าแล้วอืม ก้มหน้าแล้วแทงคือสนุกเกอร์นะครับนี่ อ่าส่งสวยเลยนะครับส่งสวยส่งสวย ในอนาคตครับ ช่องเราอาจจะไปเบียดช่องเก๋ไก่สไลเดอร์หรือว่าคำสิงแฟมิลี่นะครับแซดบิ๊กแซดนะครับนี่ เอาครับตำรวจได้ลูกแล้วดูดูลีลาการคืนหลัง โอ้ มันมืดแล้วนะครับ มันมืดแล้ว
เดียวเลยเลยเลยมีใครหน้าเลี้ยงไป
โอ้เอา สามสามต่อสามสามต่อสาม อืมเอาคลิปนี้พอแค่นี้ครับมันมืดแล้ว